สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะ เก๋ Im Channel นะคะกะ พาพี่น้องนะคะ มาติดตามผลนะคะ มารีวิวการใส่ปลวก กับน้ำต้มเขารักษางัวลัมปี สกินนะคะ พี่น้อง ค่ะมื้อนี้กะสิพาไปเบิงค่ะ อาการดีขึ้นเป็นลำดับเลยค่ะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องสิเป็นตัวไหนค่ะเดี๋ยวไปเบิงกันค่ะ ว่าดีขึ้นส่ำใดค่ะ พี่น้อง น้องค่ะ
เขาขาเอา อันนั้นมา
หลังจากท่าปวกแล้วเด้อค่ะนี่ นี่ตุ่มยบเข้าใกล้บ่ได้ค่ะพี่น้องได้สิซูมให้เบิ่งเด้อค่ะ
แพ้มาแพ้มา
เพิ่นตกใจเนาะค่ะ เดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่งหมองตุ่มนะตอนนี้ พี่น้องเห็นบ่นี่หมองจุดนี้ค่ะ
เห็นฉี่มันหาหรือว่าตุ้มซะล่ะ
นี่ นี่ค่ะ มันก็แห้งยุบไปนะคะ แล้วก็อยู่ตรงสะดือตรงนี้ค่ะ แห้งยุบนะคะ นี่จ้ะ นี่ แล้วก็เริ่มแห้งค่ะ นี่นะคะ กะ เบิงนะคะ ตอนนี้กะง่วกะ สดใสดีค่ะ หน่วยตาสดใสนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า อ่า บ่มีอาการซึมหยังค่ะพี่น้อง หาวดีอยู่นะคะ สดชื่นนี่ค่ะ ปกติดีค่ะ
นี่มาเก่งมาเก่งตัวตัว
นี่จ้ะ
นี่น้ำยามันนั่งเสียไปข้า
อ่า พี่น้องเดี๋ยวสีล่องให้เบิ้งนะคะ ตอนท่านะคะอันนี้เพิ่นตกใจเลยค่ะเด้อ แป๊บนึงค่ะ
โย โยคุณโย
อ่า พอระวังเด้อพอเด้อหามันตื่นหนู
โย
อ่า
โย เออ
น่าเห็นบ่พี่น้อง ถือยาปั๊บนี่เห็นบ่ หยุดนิ่งเลย นั่น โอ้มักมักแห้ง นี่คือวิธีการนะคะ หลังจากที่เฮาปรุงเรียบร้อยแล้ว วิธีการเอามาเช็ด ก็ใส่ผ้านะคะ ชุบน้ำแล้วก็เช็ด ตามตัวค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง งัวจะมักนะคะ
ระวังแน่ตีน คนของคนจะไปจางมีหนุ่มคน
อืม นี่แหละพี่น้องคอยเสร็จ อันทายไก่ให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เนาะแต่มัน มันตกใจเนาะมันบ่เคยเห็น นี่ ฮักก็เช็ดไป
หันหัน โคนหัน หันออกหันออก หัน หันท้ายหันท้ายพอพอ พอหยุด พอ
นะ นี่พี่น้อง บอกให้หันกะหันค่ะพี่น้องค่ะมักหลายค่ะ
โอ้โหยังว่า อาจจะใส่ยายหู
นี่ เอ้ย หูร้ายหูร้ายค่ะนี่มักมักพี่น้อง นี่ค่ะ
ขี่มันออกไหนว่ามันตุ่ม นั่นแกงขี่ของ
นี่แหละค่ะ
ตุ่มโยกบะแดวเป็นดำดำ มันมีปัญหาแล้ว
เอาเลย หน้าหนาย
อันนี้คือเขาเขาฉีดยามันจากหมอไป จะเข็มก็พอ
ติดมือเดียวสาม
สาม
สาสามเข็มฉีดครั้งเดียวแม่นบ่คะ
อืมข้างเดียว
หลังจากนั้นก็คือ
มันจะถ่ายยา
พอใส่แต่ไอ้
ไปแค่ปวกนี่ละ
ถ้าแต่ปวกนี่แม่นบ่คะ
ปวกนี่ละ
แค่ปวก
จ้ะ อ่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็คือ คุณตานะคะคุณพ่อของเก๋เองนะคะก็ ฉีดยาเฉพาะวันที่เจอครั้งแรกนะคะที่เป็นตุ่มขึ้น ก็ฉีดยาอยู่สามเข็มนะคะก็ให้คุณหมอมาฉีดไม่แน่ใจว่าฉีดตัวไหนแต่เป็นยาสำหรับวัวท้องนะคะอันนี้เป็นวัวท้องค่ะ หลังจากนั้นมาคุณพ่อก็ทำแบบนี้ทุกวันนะคะเช้าเที่ยงเย็น
ทองหัวทอง
โดยการใช้ปลวกผสมกับข้าวต้มนะคะกรองเอาน้ำแล้วก็เช็ดแบบนี้ค่ะ เช้าเที่ยงเย็นค่ะ นี่นะคะ นี่ก็ดู
ก็
สภาพน้องวัวนะคะนี่
จบแล้ว
หน้าตาสดใสแล้วก็แข็งแรงนะคะทานหญ้าได้ปกติค่ะพี่น้อง
เอาตั้งแค่คู่หน่อยไว้
ข้างานแกงปานยัง
นี่ นี่นะคะ รีวิวให้เห็นกันนะคะ อันนี้คือจากประสบการณ์จริงเลยค่ะพี่น้อง
ของจริงเนี่ย
เห็นไหมคะ กินหญ้านี่ค่ะ
มันมีฟอร์มและของแท้
จ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้องคะลองทำดูค่ะอันนี้ได้ผลจริงนะคะ อ่าพอคะย้ำให้พี่น้องเขาฟังอีกแน่มันได้ผลดีจริงอีหรือบ่ค่ะพ่อ
ได้ได้ดีดีจริงอีดี
จ้ะ
ดีจริงๆของเขา
อ่าเข้ากะต้มแล้วก็เอาหอยไปจังสี่บ่ค่ะพ่อ
เอาหอยมานี่ละเอาออกจากตู้เย็นนะกระเจียวกลับไปใส่เย็นกับพ่อกระเทิน
อ๋อเพราะว่า
ไปชาตอนแดง ชาตอนเย็น
ค่ะ อ๋อเอาออกมาแล้วเขาก็เอาไว้กับบ่เป็นหยังเนาะพ่อเนาะ
บ่ไหวบ่เป็นหยัง
ค่ะเอาไปทาตอนแรงต่อเลย
อืม ได้อีกหนึ่งเขียวตอนแดง
จ้ะ นี่ละพี่น้อง จะลองเบิ่งนะคะ สีก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ พี่น้องเบิ่งนะคะกินยาได้ ตอนแรกนี่คือกินยาบ่ได้มันบ่คะบ่
บ่มือเดียวนี่มือที่แรกบ่กินเลยงานนี่เงาเลย ตื่นขึ้นมาท่านี่แล้วก็ น้ำปลาก็เกลือใส่รถยานี่
อืม
ดีแห้ง
อืมพี่น้องดูนะคะ
เก่ง
อันนี้งวดทองได้สี่เดือนเด้อค่ะ
ที่เดือนตั้งเก่านี่ละ
จ้ะฉีดยากับหมอแค่ครั้งเดียวนะคะเป็นยาสำหรับงวดทองนะคะกะ
สามเดือนเติม
อ่าบ่แน่ใจว่าคุณหมอนั่นฉีดยา ฉีดยาตัวใดนะคะแต่ว่าเป็นยาสำหรับงัวทองค่ะเป็นยาแก้อักเสบเป็นยาบำรุงทั่วไปนี่แหละค่ะ
เออจะมันเอาออกเหี่ยวเว้ย
อืมพี่น้อง
มันเอาออกเหี่ยวดิคุณหญิงเลย
กินยาใดนะคะ
คุณหญิงคือออกเหี่ยวแต่คุณหญิงอ่ะเอาขึ้นไป
บ่แม่นกินยาพี่น้องกินยาได้แล้วค่ะพี่น้อง งัวสดใสดีค่ะ จ้าพี่น้องคะจากไดกะ ฝากไว้นะคะ ลองเบิงพี่น้องปลวกนะคะ ตอนนี้งัวของ
เนี่ยบอกเอาน่ะไปซักออกป่าไปซักแล้วบ่
อ่าพ่อปูของเก๋
ฮะ
อาการดีขึ้นนะคะบอบอท่านว่าหายค่ะ แต่ว่าอาการดีขึ้น อ่า เห็นการเปลี่ยนแปลง
นี่คุณ
ที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
แปดสิบแปดสิบละ
อ่ะ เห็นบ่คะที่พ่อบอกว่าแปดสิบแล้วว่าสัน
แปดสิบแล้วมาหาเข้าแล้ว
ค่ะ
เราออกน้ำกินหากินโย่ได้แล้ว
จ้ะนี่ค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งนะพี่น้องเด้อ
นี่ปวก ไปให้ ยาถ้างัวเป็นตุ่ม ดีแห้งดีอีดี
ถ้ามือหนึ่งมือสอง
ถ้ามือหนึ่ง มือสองลุกขึ้นกินหญ้า
โยกตุ้มก็โยก
โยบตุ่มก็ลำลงลำลงหัวลำเข่าเป็นแผ่น
อ่าตอนแรกตอนแรก
ถ้าตอนที่แรก มันดี มันดันมาอยากให้ท่ามันเจ็บมัน
มาหน้านี่บ่ได้จับ
เมื่อที่สองมา ยาเขาในตู้เย็นถ้า เย็นเพิ่น
บ่ได้จับเลยว่ะ
บ่ได้จับ บ่ได้บาย พลิกก้นข้างนั่นให้
ถ้าอยู่แต่ถ้าเลย
ปาดไว้ตบก้นข้างกับพลิกให้สบาย บ่ดิ่นบ่รันท่าง่าย คือความเย็นน่ะแต่ว่ายาให้ไปไว้ตู้เย็น เฮ็ดแล้ว
หลาย หลาย
เออเฮ็ดเวียดนึงอะละ
ไปเอาเอาไปได้จักมือพ่อ
ปวกกิโลหนึ่ง ตัวน้ำสี่ลิตร เผาปวกให้ได้แล้วก็เอาไปป่นให้ละเอียด ต้มกับน้ำข้าวเจ้าขึ้นกวน ข้าวเจ้าแตกๆให้น้ำคุณย่อยย่อย แล้วก็เอาหัวปวกนี่เอาเผาไฟแล้วเอาลงผสมกัน กับน้ำข้าวเจ้าเทียดไว้ตีให้ละเอียด
น้ำนี่เฮาตวงตั้งแต่ก่อนก่อนต้มบ่พ่อ
น้ำ น้ำ ต้มเทกับข้าวเจ้าเลยสี่ลิตรนะ
อ๋อตวงตวงก่อนเอาใส่เข่าเนาะ
เออ
ใส่ขวดโค้กเฮานี่เลยแม่นบ่พ่อ
เออกวดโคกหน่อยกวดลิตรให้ละก็ให้ใส่สี่ลิตรแล้วปวกกิโลหนึ่ง
จ้า บ้านเฮาก็มา อันผสมใส่กันเนาะ
เออมาสวมกัน
ปิ้งใหม่ๆแล้ว
เออ
ก็เฮ็ดแบบตามสูตรเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
แมน
บัดนี้ตอนพ่อท่านี่มันมันแตกหรือยังตุ่มตุ่มลำปีนะพ่อ
มันเพราะหันแตก ได้
อ๋อ
ถ้า จากว่ามันเป็นนี่ถ้ามือนี่ตุ่มสิบ่แตกเลยสิยบลงเลยบ่มีแตกเลยตุ่มนี่ ยบลงเลยแห้งลงเลย
อืม เป็นเป็นตุ่มที่มันนูนๆขึ้นนี่คือยุบลงเลย
แมนบ่แตกเลย
อืม
บ่มีแตกเลยหัวแข็งจะเดียยบลงเลย
จ้ะ โอ้แสดงว่าดีอีหลีเนาะพ่อเนาะ
ดีดีนี่
จ้ะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ
เออ
อ่า
ดีคักอะละ
ดีดีค่ะพี่น้อง นี่
ย่องให้ย่องคนอยู่
อันนี้บอกเราบอกเราจาก ประสบการณ์จริงนะคะพี่น้องคะ
แมน
อ่า พอบอกว่าได้ย่องได้ย่อสูตรเพิ่นอีหลีค่ะเอาแช่ตู้เย็นให้มันเย็นๆจักหน่อยนะคะเพราะว่าโรคลัมปี สกินนี่เพิ่นบอกว่า มันแพ้ความเย็นเด้อค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเราไปแช่ตู้เย็นจักหน่อยนึงนะเราจะเอาไปทางัว ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพ่อกับแม่เฮ็ดได้ดี พี่น้องก็ต้องเฮ็ดได้ดีคือกันค่ะ อ่ะคันบ่ดีเพิ่นบ่บอกต่อแน่นอนค่ะพี่น้องลองเบิ่งค่ะ โอเคนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ก็ อ่าลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอแชร์ประสบการณ์นะคะ การรักษาลัมปี สกินด้วยปลวกกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ให้พี่น้องรู้ว่ามันได้ผลดีจริงอีหลีค่ะ อยากให้มาหาบอกต่อๆกันนะคะ ให้ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะงัวท้องรักษาโดยปลวก หายนะคะ ตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะจังไดก็ฝากติดตามมาอีกค่ะ อาการน้องงัวจะเป็น หายปิดทิ้งนะคะ ภายในกี่เดือนค่ะ เดี๋ยวจะมาติดตามผลให้เบิ่งค่ะพี่น้องคะ ว่าเขาจะ รักษาหายขาดร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ ตอนจักเดือนจะใส่เวลาดนส่ำใดค่ะ ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจังเจอกันใหม่ค่ะ จะมาติดตามผลให้พี่น้องเลย ฟังตลอดค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ